Aqua Wall Hop Obby FC บอกว่าอันนี้เป็น obby ที่ยากมากๆนะครับ เฮ้ย นี่เสื้อเรานี่ จากร้านใน iucc Shop นะครับ ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ แต่เสื้อไม่มีขาย แต่ว่ามีแต่ไอเทมนะครับที่ขาย เขาบอกว่านี่คือ wall hop นะครับที่ยากระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เพิ่งมาใหม่ด้วยใช่ไหมเอาละเราเคย obby ระดับโลกมาก่อน <laughs> บอกเลยว่าไม่ยากเกินไปใช่หรือเปล่า โอ้โห โอ้โห เกมดีนะ มีอันนี้ด้วย มีซ่อน player เฮ้ย เกมดีมากทุกคน เออ อย่าเพิ่งซ่อน FC มา FC หาย เฮ้ย กลับมาก่อน กลับมาก่อน อ้าว ซวยเลยทีนี้ หายทั้งเซิร์ฟ <laughs> แต่ว่าเกมดีมากนะครับ เออ มันต้องแบบนี้สิ obby เนี่ย ต้องมีปิดเสียง background ด้วยนะครับ อันนี้คือทำมาดีมากแต่ <laughs> พี่ มันพังแล้ว เอาละไหนดูสิ ว่าจะยากแค่ไหน บอกได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยเคยติด top โลกมาก่อน สำหรับการ obby นะครับอ่า <laughs> แต่ว่านั้นเป็น obby ที่แบบติด top โลกแบบอ่า obby bug เกมนะฮะ ส่วน wall hop ก็เก่งพอตัวนะครับ <laughs> ผ่านเจ้า Cloud Tower มาแล้ว เพราะฉะนั้นก็น่าจะ อ่า น่าจะเล่นได้นะครับ โอ้โห ไกลมาก เอาละไป ไปเรื่อยๆ โอ้โห <laughs> แสบหูเหลือเกิน อันนี้คือระดับ easy นะครับ ก็ถือว่ายังไม่ได้ยากนะครับ ถือว่าชิวๆนะฮะอ่าไป น่าจะเรื่อยๆนะครับ น่าจะไม่ยากขนาดนั้นใช่ไหม ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น wall hop หมดเลยนะฮะทุกคน อ่า ไป ลองดูซิว่าวันนี้เราจะเล่นจบหรือเปล่าสำหรับอ่า obby ของน้องอาควานะครับ <laughs> อาควาคือใครเนี่ยอ่าแต่ว่าน้องกุศาทำ obby นะครับ โอ้โห มาไกลมากนะทุกคนนะ ก็ เล่นของเขาหน่อยนะครับเนอดูตั้งใจสร้างด้วยนะครับ แต่ละด่านเนี่ยก็คือไม่ได้ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ นี่ ก็ถือว่าโอเค นี่คือ อ่าฝึกฝึกหัด <laughs> มันง่ายมาก ต่อมาคือ easy ไหนดูซิ easy easy จริงหรือเปล่าอู้ก็ก็โอเคนะครับ อ่าเริ่มแล้วเริ่มเอาจริงนะครับ ตอนนี้เริ่มไม่มีตัวช่วย อ่าโอเคไป ปึ๊บโอเค ถือว่ามาไวนะครับยี่สิบสี่ด่านเรียบร้อยนะฮะโอเค ยังไม่ได้ยากนะครับทุกคนเออ what <laughs> มีคนฆ่าผมทุกคนเฮ้ยมีคนเติม Robux ฆ่าเราอ่ะเฮ้ย โอ้โหทำไมต้องใจร้ายขนาดนั้น โอ้เขาเป็นใครอ่ะ เฮ้ย มันมันฆ่ากันได้ด้วยเนี่ยโอ้โห ทำไมถึงทำร้ายกันแบบนั้นล่ะโอ้เนี่ยคิวได้ครับ คิวคนอื่นอ๋อหนึ่ง Robux <laughs> โอ้ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมาฆ่าเราทำไมเราเทพเกินอะหรอใช่ไหมอืม โอเคไปต่อครับทุกคน โอเคปึ๊บโอเคถือว่ายังไม่มีอะไรยากเย็นนะครับ easy อยู่อ่ะไปได้เรื่อยๆนะครับ obby นี้เอ๊ะ <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นใครตกแวบๆ <laughs> เอาละไปไปกัน <laughs> ไปกันต่อโอ้โหน่าสงสารจริงอุบัติเหตุนะครับเกิดขึ้นได้เสมอเพราะฉะนั้นอย่าประมาทครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มที่ที่จะต้องเมมระดับหนึ่งหรือเปล่า โอ้ย หรือว่า เริ่มนะครับเริ่มเริ่มมีเริ่มมีตกนะฮะทุกคนเออก็ถือว่าเริ่มยากขึ้นนะครับ โอเคไป น่าจะยังได้อยู่นะครับอันนี้คือระดับเพียงแค่ easy เท่านั้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวลองแบบ medium ดูนะครับแล้วก็ไป hard ทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าฝีมือของผมเนี่ยมันจะตก แบบลงฮวบแล้วหรือยังนะครับตอนนี้เรียบร้อยโอ้โห medium medium <laughs> core ยากปานกลางนะครับทุกคนอ๋อเดี๋ยวดู ความยากหน่อย เขามีระดับ hard skill แล้วก็ advanced impossible <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวดูซิมันจะ impossible จริงหรือเปล่านะครับในขั้นสุดท้ายแต่ว่าไม่ <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยคลิปนี้น่าจะผ่านถึง impossible หรือเปล่านะทุกคนนะ obby ของน้องอควา wall hop ของน้องอควาโอ้ยดูซิว่ามันจะยากแค่ไหนตอนนี้ก็คือแบบยัง easy อยู่นะทุกคนนะถือว่าไม่ได้ยากอืมอะไร <laughs> อะไรอะไรโอ้โหเริ่มเริ่มเริ่มไม่ได้มีแค่ wall hop นะครับทุกคนเริ่มมีหลายๆอย่างนะครับผสมผสาน <laughs> ผสมผสานกันเยอะแยะไปหมดนะครับทุกคนโอเคถือว่าเห็นไหมทุกคนเขาตั้งใจสร้างนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องมาเล่นหน่อย <laughs> กูสาเล่น obby มาเยอะมากๆนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นน้องอควากูสาสร้างมาเพราะฉะนั้นมา เราจะเล่น map ของน้องอควาให้จบเลยนะทุกคนถือว่ามาดูนะครับว่าฝีมือของเราเนี่ยจะ drop ลงขนาดไหนนะครับ <laughs> โอเคแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังได้อยู่นะทุกคนนะยังไม่ได้ถึงกับยากขนาดนั้นนะครับทุกคนโอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะผ่านถึงด่านสุดท้ายแล้วก็จะผ่านของอ่า obby ของน้องอาควาหรือเปล่านะทุกคนนะอันนี้ไม่การันตีนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับแต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยหรือว่าคลิปหน้าๆเนี่ย หรือว่าคลิปหน้าๆๆๆเนี่ย <laughs> เราจะผ่านให้ได้เพราะว่าถ้าสมมุติแบบ ไปเจออันยากจริงๆเนี่ยโอ้โห stage เดียวเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงบวกนะครับใช่ <laughs> ที่ผมไปเจอมานะทุกคนนะโอ้โหแบบโอ้ น่าจะมืดเอาเพื่อน ขอโทษทีมาไวไปหน่อย เพื่อนสู้ๆทันไหม <laughs> โอ้โหเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยสวัสดีน้องต้นกล้าอ้าวไม่ต้นกล้ามาเร็วต้นกล้าเอ๊ะทำดีมากต้นกล้างั้นพี่ไปต่อนะต้นกล้าทันผมไม่ทันแล้วกันนะครับต้นกล้าคุงโอเคตรงนี้ก็ยังอ่าได้อยู่นะครับอุ๊บอุ้ยโอ้โหเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วฮึบฮึบโอเค ฮึบโอเค <laughs> โอ้ ถือว่าเริ่มนะครับเริ่มโอ้โหเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมีกลิ่นเริ่มเริ่มกลิ่นตุตุนั่นไง <laughs> กลิ่นแดงมาเลย <laughs> เริ่มแล้วเริ่มเริ่มเอ้ยเริ่มยากเริ่มยากฮึบฮึบโอเค <laughs> นี่ทุกคนเริ่มเริ่มมีหลายด่านเรียกได้ว่ากว่าจะผ่าน สักอันหนึ่งเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มแล้วครับทุกคนโอ้โหโอ้โหนี่เป็นวอล์กที่ต้องให้ตรงจังหวะนะครับอุ้ยเกือบตกเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยข้างล่างมีข้างล่างมีแดงๆด้วยทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โหแบบนี้ไม่ได้แล้วฮึบฮึบฮึบโอเคต้องต้อง โอ้ what is that โอ้เริ่มกระโดดไกล <laughs> เริ่มกระโดดไกลทุกคนเอาแล้วไงเนี่ยแหละนี่แหละนี่คือความยากครับผมมาแล้วมาแล้ว <laughs> กินความทรมานเริ่มมาแล้ว <laughs> ทุกคนได้เห็นความทรมานอีกแล้ว <laughs> ชอบกันหรือเปล่าถ้าดูถึงตอนตุนทุยถ้าดูถึงตอนนี้เราชอบกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า สองพัน ไลค์จะเล่นให้จบ <laughs> คลิปนี้เนี่ยไม่น่านะครับแต่ว่าน่าจะไปยากที่แบบว่าจนรู้สึกว่าอืมมันต้องมันต้องคลิปหน้าที่เราจะต้องเริ่มเมมนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าสมมติมันยากเกินไปใช่ไหมทุกคน ต้องเป็นคลิปหน้าเลยเพราะว่าคลิปนี้ยังชิวๆอยู่นะครับ พอคลิปหน้าเริ่มจริงจังเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าทุกคนจะเห็น timelapse รัวๆนะครับเพราะว่าด่านนึงเนี่ยใช้หนึ่งชั่วโมงบวกๆแน่นอนนะครับ <laughs> แต่ไม่รู้นะครับว่า map ของน้องอควาเนี่ยเขาจะยากถึงระดับนั้นหรือเปล่าหรือว่าแค่แบบให้เล่นสนุกสนุกกัน <laughs> เดี๋ยวรอดูทุกคนเหลือไกลไหมเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนโอ้ไม่ไม่ไม่ไกลก็แย่แล้ว <laughs> โอ้โหอย่างไกลเลยแต่ว่านี่ผ่านมาแค่ห้านาทีทุกคนดูเรากระโดดจากตรงนั้นนะครับมาถึงตรงนี้แล้วโอ้โหถือว่าไวมากๆ <laughs> ถือว่าสุดยอดนะน้องเบ้ามาไวมากๆนะน้องเบ้านะครับถือว่ายังชิลนะครับคลิปนี้เป็นชิลๆเพราะฉะนั้นผมขอเมื่อกี้ขอไปกี่ไลค์นะขอสักพันไลค์แล้วกันนะครับแล้วก็ขออย่าให้ถึงด้วย <laughs> เพราะคลิปหน้าน่าจะ ร้องไห้แน่นอนนะทุกคนน่าจะแบบโอ้โหพี่จ๋าพี่จ๋าอย่า อย่าอย่าสร้างด่านที่ยากขนาดนี้ได้แล้วอะไรอย่างนี้เพราะว่าผมผมผมเคยเอ่อเจอด่านหนึ่งนะครับของ Cloud Tower นี่แหละนะครับปาไปอ๋อด่าน Cloud Tower หนึ่งชั่วโมงกว่าๆแต่ว่าเคยเจอด่านของแบบโอ้โหยากๆนะสามชั่วโมงนะทุกคนนะเออใช่ <laughs> แค่แบบ จำเดียวทุกคนสามชั่วโมงนะครับ ซึ่งทุกคนก็จะได้แบบว่าเห็นแบบทำทำสคริปต์เอ้ย time lapse นะครับที่เร็วมากๆแต่ว่าความจริงคือผมจะร้องไห้แล้วนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนี่คือ skill เริ่มสีม่วงสีฟ้าโอ้ผมยังไม่เห็นสีดำกับสีแดงเลยอะ <laughs> ยังไกลมากๆแต่ว่าทุกคน ลุยต่อ let's go ครับเริ่ม skill เริ่มใช้ skill นี่ <laughs> เริ่มเริ่มเริ่มต้องแบบ <laughs> เริ่มต้องมีแบบเทคโนเทคนิคนะครับเอาละเพราะฉะนั้นเราจะไหวหรือไม่ไหวหรือไหม <laughs> สายไหมโอ้ยเริ่มเริ่มแล้วฮึบม่วงม่วงตรงจังหวะโอ้ยเขาโอ้เมื่อกี้ผมฆ่าตัวตายเองนะครับกด R นี่ทุกคนปั๊บปั๊บบอกให้ตรงให้ตรงเส้นโอ้โหเส้นเขาม่วงอ่ะ <laughs> เส้นม่วงเหมือนกันด้วยนะโอ้โหมองยากจัดจัดนี่แหละคือความยาก โอเค <laughs> เริ่มแล้วเริ่มมีจ้ำนะครับเริ่มมีจ้ำที่มันห่าง <laughs> เริ่มจ้ำห่างขึ้นเรื่อยๆนะครับอุ้ยเห็นไหมทุกคนโอ้โหฝีมือเรานี่คือรั่วไปเยอะนะครับ <laughs> ถือว่าต้องต้อง ต้องปูพื้นฐานกันใหม่นะครับอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับโอ้โหอันนี้คือปูพื้นฐานเลยแหละนะครับจำไก่นะฮะ <laughs> wall hop ไกลนะครับ Horizon Wall Hop แบบไกลนะครับหรือว่าเรียกง่ายๆว่า wall hop แบบต่อเนื่องต่อเนื่องเงย <laughs> โอ้ยเริ่มแล้ว จำเริ่มจำเริ่มแคบเริ่มแคบจำจำเริ่มเริ่มแคบเออ Horizon Wall Hop แบบ แบบ one two และ three นะครับต้องจงจงจังหวะ <laughs> จงจังหวะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติไม่จงจังหวะจะเป็นอะไรจงอางอะไรอ่ะ <laughs> ฮาหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ย เอาแล้วเอาแล้วตรงจงจังหวะจงจังหวะจงจังหวะโอเค <laughs> จงจังหวะหนึ่งสองจงจังหวะสามสี่โอ้โหนึกว่านึกว่าเชียร์ลีดเดอร์นะครับ <laughs> หนึ่งสองสามโอเคอันนี้จังหวะค่อมหน่อยเพราะว่าสูงไอ้วะวะ what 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 is that <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมเมื่อกี้ตีน ตีนไม่ได้ ตี <laughs> นไม่ได้ <laughs> โอ้โหลิ้นเป็นอะไรครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย wall hop ต่อเนื่องเหรอทุกคนฮึบฮึบอ้า ฮึบฮึบโอเคอยู่นิ่งฮึบโอ้โหยังไม่จบอีกเห็นไหมทุกคนถ้าความยากเนี่ยพอเริ่มไกลใช่ไหมทุกคนมันจะเริ่มต่อเนื่องนะครับจะทำให้เรา <laughs> แบบมันมันมาไกลครึ่งทางแล้วไม่มีจุด save ครับต้องเก่งแบบต่อเนื่อง นี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่คือความยากของ wall hop โอ้โห น้องอควาเก่งมากเลยทุกคนทำ obby ได้สนุกมากนะครับเอ๊ไม่ได้ยากเกินไป นะครับแล้วก็กำลังเรื่อยๆเพลินๆนะฮะโอ้เริ่มมีเส้นเดียวทุกคนต้องเป๊ะเริ่มต้อง wall hop แบบเป๊ะจังหวะคือต้องตรงแบบ บอบะบูบีนี่ครับเออ <laughs> บอบะบูบีหรือว่าปูพื้นฐานกันใหม่นะครับในเรื่องของจังหวะอันนี้ยากนะครับ โอเค เริ่มมาสีฟ้าสีดำเริ่มมองเห็นนะครับ ทุกคนอาจจะจบคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นโห มองอย่างยาก <laughs> ฟ้ากันหมดเลยเนี่ยฟ้าไปหมดโอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> นะครับก็ถ้าไม่ผ่านนะครับแล้วด่านหนึ่งใช้กินเวลาไปเนี่ยประมาณชั่วโมงบวกเนี่ยต้องเป็นคลิปหน้านะครับแต่ก็ขอไลค์ หนึ่งพัน นะแต่ว่าถ้าถ้าไม่ยากเกินไปก็ชิวๆนะจ๊ะ อะไรอ่ะอ่าคุณต้องการที่จะ skip ใน stage นี้หรือเปล่าโอ้โหนี่ดูถูกกันขนาดนี้เลยฮะ ไม่ไม่ skip ครับผมไม่เราจะไม่ skip สัก stage นะฮะไม่งั้นไอ้นั้นไม่ใช่ฝีมือใช่ไหมโอ้โหยากมากทุกคนเอาละ วอลออฟเรานี่แบบ โอ้ยโอ้ยนิดเดียว <laughs> เริ่มแบบฝีมือเริ่มทู่นะทุกคนนะ โอเคต้อง ฝึกพื้นฐานกันใหม่ นะครับก็ ขอให้ ไม่ยากจนเกินไปเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะจบได้แบบสวยงามนะจ๊ะสำหรับน้องอควา <laughs> นะครับ obby น้องอควาอควาอุ้ยส่วนเพื่อนตอนนี้ <laughs> เพื่อนไม่รู้ไปไหนแล้วตอนนี้น่าจะนำมาไกลมากๆทุกคนนะครับเพื่อนเพื่อนตามไม่ทันโอเคผ่านสักที <laughs> เริ่มแบบต้องเป๊ะแล้วมันเป็นสีฟ้าที่เรียกได้ว่า มองยากจัดๆนะครับโอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นฮึบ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 โอ้โห โอเค <laughs> เริ่มเงียบเริ่มเงียบมา ชึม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 อ่ะ <laughs> ต้องต้องให้จังหวะตัวเองนะครับหนึ่งสองสามอุ้ยอุ้ยต้องต้องหันให้ให้เป๊ะกว่านี้เห็นไหมทุกคนสังเกตหรือเปล่าว่าเขาจะมีแค่เส้นเดียวนะครับทุกคนซึ่งถ้าเราหันไม่ไม่ตรงจังหวะเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับ โอเค <laughs> เริ่มแล้วโอ้โห โอ้มีแดงๆอีกแดงๆอีกเออเส้นเดียวไม่พอมีแดงๆอีกมีแดงๆอีกแดงๆแดงๆแดงๆโอเค เริ่มเริ่มเริ่มโอเคพื้นฐาน เริ่มโอเคนะครับทุกคนพื้นฐานเริ่มเริ่มเริ่มโอ้ยเริ่มเริ่มเริ่มเข้ามือเริ่มเรียกได้ว่า เริ่มกลับมาเริ่มกลับมานะครับทุกคนโอเค โอเค <laughs> เริ่มกลับมาเล็กน้อยนะครับเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น <laughs> ยากมากทุกคนปุ๊บปุ๊บเอ๋แม้ทุกคนเริ่มไม่พลาดนะครับไม่เหมือนต้นคลิปเมื่อกี้ไม่ใช่ต้นคลิปเมื่อกี้กลางคลิปเมื่อกี้นะครับเส้นเดียวก็ถือว่าเริ่มเข้าจังหวะนะครับอ่าเขาเรียกว่ามือมือของเราเนี่ยเริ่มจำได้นะฮะจำได้ <laughs> จำได้กี่โมงเออโอ้มันอยู่เส้น เส้นโอ้โหเส้นเดียวไม่พอทุกคนเส้นล่างด้วย โอ้ให้ตายเถอะแล้วอะไรเนี่ยขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ยากมากๆครับทุกคน จำฝีมือเขาเรียกว่า จำน้ำหนักมือไม่พอนะครับเราต้องจำทิศของการหมุนด้วยนะซึ่งถ้าเราหมุนในทิศที่มันไม่ตรงเนี่ย ก็ไม่ติดนะครับ <laughs> โอ้ หนึ่งสองสามสี่เห็นไหมมันมีข้อมจังหวะเล็กน้อยนะทุกคนเมื่อกี้ นะครับเพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยขึ้นขึ้นหนึ่งสองโอ้โหต้องไวไปนี้หนึ่งสองไอ้นี้ก็ไวไป หนึ่งไอ้นี้หนักเลยหนึ่งสองสามสี่ เริ่มยากนะครับตาม ตามนี่เริ่มยากตามสีทุกคนเริ่มสีดำแล้ว <laughs> เริ่มสีดำแล้วอันนี้ไปไหนเนี่ยพี่พี่จ๋าช่วยที <laughs> ไปไหนอ๋อไปทางนี้โอเค ฮึบฮึบโอเค <laughs> อากูไนซิ่งครับสีดำเริ่มใกล้จบแล้วครับทุกคน ใกล้ไป impossible impossible <laughs> เป็นไปไม่ได้นี่ครับโอ้ my god คือจังหวะมันต้องมันต้องมานะครับทุกคน โอเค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  โอเคโอเคโอเคโอ้ โอเคหนึ่งสองสามสี่โอ้ my god เริ่มโอ้เริ่ม ความทรมานที่ที่คุ้นเคยนะครับทุกคน โอเค โอเคโอเคโอ้อีกนิดเดียวเองทุกคน <laughs> ความทรมานที่คุ้นเคย โอเค <laughs> ได้ได้ได้แต่โอ้โหทุกคนดู เนี่ยพื้นแต่เขาเรียกว่า โอ้โหพื้นมันไม่ตรงกันอะ <laughs> แล้วแล้วเราจะต้องหมุนให้ตรงกับพื้นที่มันเอียงแล้วก็หันให้ตรงจังหวะเหมือนเดิมนะครับนี่คอมจังหวะอีกนะครับโอ้โหอย่างยากแต่ว่า ก็ถือว่าโอเคนะครับโอ้ยไกลไกลมากไกลมาก <laughs> โอ้ยได้อยู่แต่ว่าได้อยู่ได้อยู่โอเคเริ่มมีกลมๆมานี้แล้วก็ขึ้นมานิดโอ้ถ้าขึ้นมาแบบนี้น่าจะยากกว่าเดิมนะครับ โอ้ ยากแล้ว ยากแล้วครับทุกคนยากแล้วครับ ต่อจากนี้เนี่ยโอ้โหนรกทั้งเป็นแน่นอนทุกคนโอ้โห โอเค <laughs> โอเคโห ทุกคนดูโอ้ยโอ้ยโอ้โหได้แล้วได้แล้วต้องตำนี้อ๋อต้องต้องหันต้องฟึบหันขวาแล้วก็หันซ้ายโอเค ฟึบหันขวาหันซ้ายโอ้โห โอเค <laughs> จังหวะเมื่อกี้ หันซ้ายหันขวาแล้วก็มาครับอือหืออันนี้เลเซอร์เลเลเซอร์ทั้งทั้งแถบเลเซอร์ทั้งแถบนี้ยากนะครับทุกคน โอเค <laughs> ไม่ติดด้วยแต่ว่าโชคดีรอดมาได้ โอเค <laughs> ในที่สุด ในที่สุดตรงนั้นก็ผ่าน โอ้โห นี่อะไรเนี่ย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ <laughs> ยากแบบ ยากแบบเข้าเส้นเรียบร้อยนะครับ เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ